สวยนะโอ้โหย
แหละ
คนอย่างหนอนน่ะ อุ๊ย นะแก๊งสีแดงแก๊งอะไรนะสีแดงแก๊งเนี้ย
ก็แก๊งที่กระทืบมันวันนั้นน่ะ
บัตรเอส บัตรเอสปะ
ไปสัมภาษณ์มันดิ
อะไรนะ
นี่มีมีลูกเขยมึงอยู่ด้วยนะ
ชัดละ ขออนุญาตครับอันนี้
ครับ
แก๊งอะไรนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ
เจ็บเจ็บใจจัดครับเจ็บใจจัด
เจ็บใจจัด อันนี้เขาบอกว่า
แล้วก็วาร์ป
ตอนนี้คือเจ็บใจจัดนี่คือแบบว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวัดยูใช่ไหมอันนี้
เขาไปแล้ว
โอ้โหนะ มาคุยเลย
แต่แป๊บนึง
ไปดูไปดูไปดูเลยเฮ้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยว ให้เขาเซตให้ พวกไอ้พวกนี้คือพวกเนี่ยดูเลยนะมึงเห็นป่ะไอ้พวกนี้คือพวกเหม่อจนกดไม่ทันมีแก๊งมึงสองคน มีมาโก้กับดิฟ คือไอ้นี่คือเหม่อ
โอ้นี่ไงเข้ามาแล้ว
มามา นะครับพี่
ฮะโอ้มูนี่โดนเขาโดนเขาโดนเขา
เขาจะใส่กันแล้วเขาจะใส่กันแล้ว
เขาใส่กันแล้วนะ น้ำมันคือนัวเหรอ มันคือนัวเหรอครับมันคือนัวทุกแก๊งเหรอ
มันจับคู่ไงจับคู่
นี่คือจับคู่แล้วเหรอหมายถึงว่าใครจับคู่ใครดูอ๋อนี่เขาจับกันไปแล้วเหรอ
จับคู่ ถูกต้องมันจะมี item สีไงเรื่อง item สีป่ะ
เอามาที่บอสหลักใช่ไหมครับ ไม่แต่หมายถึงว่าอันนี้เขาจับกันไปแล้วเหรอ
ถูกต้องครับเขาน่าจะจับกันไปแล้วครับจับตั้งแต่ก่อนมาแล้วครับดูทรงอ่ะ
อ๋อ โอ้ยเขาเปิดแล้วเขาซัดเลยตกใจคิดว่าเขานัว ไปเคลียร์กันโคตรเร็ว
นั่นไอทางด้านซ้ายมือนั่นคือแก๊ง โรเจอร์
สีเขียวสีเขียวใช่ไหมสีเขียว
ใช่แก๊งไอ้ลอย
แก๊งไอ้ลอย
อันนี้นี่ ใช่ไอ้ลอยมันทำสองหน้าที่ไงเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยแล้วก็แอดมินด้วยเฮ้ยเธอมาหน่อยเธอมาหน่อย
<laughs> ควบหลายกะซะด้วย
ใช่ตอนนี้ UK
อ๋อ UK รู้อยู่แล้ว
มีแล้วก็มี JJ
JJ ก็เจ็บใจจัดแล้วก็ JR
ถูก JR นั่นใจเกเร
อ๋อนั่นมันโรเจอร์ดีกว่า มัน RJ
ถ้าเกิด J ตัวเดียวคือ
เจี๊ยบ เจ็ก ไอ้จัด เดี๋ยวเขาได้ยินโดนด่าทีนี้ซวย
ดี
จะไม่โดนใบอยู่แล้ว
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมันก็แพ้มึงดูดิมันเจอแล้วมันเจอ RJ แล้ว
แข่งอะนะ RJ นี่ก็แข่งอยู่ใช่ไหม ไม่แต่มันน่าเจอใครมันน่าชนกับใครอ่ะมันน่าชนกับอ๋อไอ้นี่ปะอ๋อเออ
แข็ง
RJ อยู่ฝั่ง
ยังไม่รู้เลยว่าน่าจะโดน JJ มั้ง เจมซักกับ UK อยู่เลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะไม่จบเลยคู่นี้ดิคู่นี้ตึงอยู่นี่ทำไปเล่นนะเนี่ย
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมึงดูสกอร์นะเว้ยคือผล fight อ่ะผล fight ของที่นี่มันแป๊บเดียวมันเปลี่ยนได้เลยอ่ะ
อ่าครับ ไม่ส่วนหนึ่งผมว่าไม่มีปืนด้วยนะหมายถึงว่าไฟมัน
มี
ไม่หมายถึงว่าปืนยิงล้มที่แบบบนวัดหลักครับหมายถึงว่าตอนนี้ไฟมันเลยเปลี่ยนกันง่ายเพราะอาวุธไงครับมันอาวุธล้วนมันซัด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 แล้วมันเปลี่ยนอ่ะ
ส่วนมากเขาจะไปเปลี่ยนกันตอนอุ้มมากกว่า
อ่า ไม่เจ็บใจแต่เขาก็ดูเดือดอยู่นะเขาเอา UK อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่เขาที่นี่เขาลุยกันทุกแก๊งเลยไม่มีแก๊งไหนที่แบบไม่เล่นเลย
โอจีด มาที่เด้งอีกกับลูกเด้งไอ้สัตว์ตีแล้วดึงตีแล้วดึง ไม้ที่กับลูกเด้งแม่งแตะโดนตัวแม่งเด้งจึ๊กแม่งเด้งตึ้งเลยอะ แต่ละคน <coughs> โอ้โหเรียบร้อย ปืนชุบ <coughs>
เรียบร้อย UK แดก
เอออันนี้เหมือนแก๊งเข้าไปทันสองคนเปล่าครับ
โทนี่โดเนทมา 10 บาท
เหมือนแก๊งเข้าไปทันสองคนเปล่าครับพี่
พี่ๆทุกคนอย่าว่ามาโก้เลยนะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกชายได้เหมือนแก๊งเข้าไปทันสองคนเปล่าเนี่ย
ครับ ตอนนี้สำนึกผิดส่งรูปที่ลง
พี่สวัสดีครับพี่
ไอ้ดิฟไอโก้เข้าไปทำไหมเนี่ยสวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับ
กรุ๊ปไลน์เพื่อให้รู้ว่าทำไมไม่กด
ไม่ทันดิโก้ขี้
เข้าไปทันดิ
โก
ไอโก้ไม่ทันพี่
ขี้แตกครับพี่
ไอโก้มาส่งหลักฐานไม่อยู่พี่
ไม่ช่วย พี่ฝากช่วยถามหน่อยดิว่าคือหมายถึงว่าทำไมอ่ะเข้ามาไวทำไมอ่ะ ได้ครับไม้มีของครับมันของถ้าไม่ว่าแล้วมัน damage ด้วยครับน้าเราเอาปากน้ามีปากฉลามไหมครับไอ้ไม่ไอ้มีดอะมีดอะน้ามีมีดไหม
มีดมี
น้าแทงผมทีหนึ่งผมจะเอา damage ให้ พวกลูกกอกเขาดูเขาอยากรู้ damage เฉยๆผมจะบอกว่าทำไมมันถึงแบบว่า fight มันถึงสนุก น้าแทงผมหลายๆทีเลยครับ เห็น damage ปะเห็น damage ไหมแต่ยังไม่แรงครับเห็นปะ ฉะนั้นล่ะมันใช้เรื่องของพอครับนะพอละนะเดี๋ยวเอาไปขอไม้ครับขอไม้ เห็นปะ มันมีเรื่องของ damage ด้วยครับมันเลยทำให้ fight มันสนุกเว้ย
ขอไม้ไม่ได้ให้มันต้องขึ้นเอง
เอาน้ำมีไม้เหรอเอาน้ำมีไม้
อ๋อ
ไม้ครับไม้นะตีเลยตีเอา damage อะเอา damage อ๋อโอเคครับนะพอละครับพอละเห็นไหมไม้มันเบาเห็นปะ มันเลย fight มันเลยสนุกเว้ยว่ามันต้องใช้ skill play อะมันไม่ใช่แบบว่ามันเอาตี damage จนตายอะมันไม่เหมือนบอลหลักบอลหลัก damage มันหนักไง บอลหลักมันเป็นเรื่องของ damage หนักๆพวกแบบ เคลียร์ fight กันแรงๆอะนั่นแหละสิ
โดนกูว่าโดน
ผมก็ว่าโดนอุ้ย
เรียบร้อย
ตัดเลยอะ ไปดีกว่า อุ้ย
โอ้โหเทสวย
แม่งรอเทรดเลยอะ
สวยจัด
โอเคมันโหดนะเนี่ยมันโหดสัตว์เลยเนี่ย
โอ้ดิ
เพราะว่ามันโหดอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะแต่ว่ามันถือว่า <laughs> ผมเห็นมันในเมืองมันโหดอย่างนี้
ไม่แต่ว่า UK ตอนนี้น่าจะได้เปรียบชาวบ้านเขา
โอ้โห ทำไมนะ
โอ้มันเล่นตอนตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมันเล่นแบบ
คือรันตลอด
มันเล่นยื่นมันเล่นยื่นแบบใช่มันอยู่ในส่วนของไอ้นี่ไง
รันตลอดครับ อ๋อ หมายถึงว่า โซนเวลาเล่น25คนเขายื่นตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่คือแบบเวลาเล่นน่ะเขาเล่นรอบสูงที่สุดแล้วในเซิร์ฟเนี่ย
นี่ นะดูไปเคลียร์ไฟดิ
อืม
เมื่อกี้ <laughs> มันเคลียร์แป๊บเดียวตัดหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวไปล้อมันดีกว่าไป
เดี๋ยวก็ด่าอีกรอก็ด่าอีก หาว่า
รอเดี๋ยวรอเขา set world มึงก่อนไปรอแป๊บ
ได้ครับโหเราแป๊บเดียวหมดเลยว่ะ UK นะโคตรโหดเลยว่ะ นะคนมันใกล้เคียงกันปะนะพอรู้ปะ โอ้โห
พูดว่าอะไรนะ
คนเขาใกล้เคียงกันไหมหมายถึงว่า UK กับไอ้ดูไว้เมื่อกี้นารู้จำนวนไหม หรือนาไม่รู้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอามันดูไม่ได้ใช่ไหม
แต่มันเห็นแค่ชื่อบนหัว
หรือ ชุดเดียวชุดเดียวหมดเลย
บอกแล้วภาพแม่งไม่ต่างหรอกมึงมาดูว่ามันจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่มึงเว้ย มึงมาดูมันทีไรมันชุดมันโดนทีเดียวหมดเลย
เออ ผมดูให้ผมดูใจมันโดนทุกที่แล้วนะ
มันเขินไงเขินเพื่อนไง
อ๋อ อายเพื่อน
เออ
แบบว่าเพื่อนมาก็เขินอะเล่นก็ไม่ค่อยกล้าโชว์ฟอร์มเต็มที่
เออถูก แต่กูบอกให้เดี๋ยวมีคนโดนด่าแน่ไอ้สองตัวนั้นอะ
เอเลียสเนี่ยอีกคนนึงที่แบบอยู่แลนแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรอ่ะเห็นตลอดอ่ะ
ไอ้สองคนนั้นที่เหม่ออยู่อะ
เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจเข้าเมืองมาแล้วเบิด
เฮ้ยสนุง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว่าไง
สนุงเนี่ยหนูเห็นพี่หัวม่วงที่นั่งอยู่ตรงเสานั้นอ่ะหนูเห็นทุกวันเลย
ข้างหลังนะครับตรงสระว่ายน้ำ
เห็นทุกเลยอ่ะ
เขาเป็นใครก็ไม่รู้สิ
เขาดูแบบดู24 เลยอ่ะ
ผมเห็นเขาทุกปีเลยอ่ะแบบ
เขานั่งตรงนั้นน่ะนะฮะ
วันนี้ผมอยู่ฟาร์มทั้งวันผมก็เจอเขานั่งตรงนั้นทั้งวันเลย
แฟนเขาอยู่ดูไว้เลดี้หรือเปล่า
ไม่ขยับไปไหน
เขาอยู่มา3-4 วันแล้วตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ ผมเห็นเขาวิ่งไปไกลสุดคือตู้แดงครับ
โอ้พระเจ้าช่วยทำอะไรเนาะ
เพื่อน
โอเคสิ
อยู่แลนเขียวอยู่แลนเขียว
ไปเพื่อน ไป
มาดิแลนเขียวมาดิ
อย่าให้เครียดไง
อ่อนเนี่ย แม่งอ่อนเนี่ย
ไหนอ่ะ
เพื่อน อย่าให้เครียด
คนนี้เหรอ
ของเนี้ย
ใช่
บอกเพื่อนเหรอพี่
เออ take care เว้ยเพื่อน คือมีแค่คำถามอย่างเดียวแหละ คือถามปากถามมาโก้อะว่าเข้ามาไปเพื่อ เป็นอวดกระเป๋ากูใหญ่เลยเลข75ผมเข้ามาเบอร์ต้นๆเลยเนี่ยพี่เป็นไง
ต้องถามพี่ฟ้า
สรุปไม่ได้เข้า
ดูในกลุ่มดิมาดูในกลุ่มดิ
ถามพี่ฟ้าดิ
มึงกินข้าวยังอ่ะเพื่อน ถ้ายังไม่กินแนะนำอย่าเปิดนะ
อย่านะ
จะไปด่ามันก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวบาปอีกคนมัน
เฮียไม่เอาอ่ะกูไม่ดูดีกว่า
มีทุกข์ คน
ครับ
อ่า
มันมีทุกข์
พี่อย่าดูครับ
นิดนึงนิดนึง
อ่ะเพื่อน คนมันมีทุกข์อ่ะมันก็อมทุกข์ไม่ได้อ่ะมัน
นิดนึงนิดนึง
พี่เฉินพี่กลัวผีพี่กลัวผีไหมครับจะเปิดดูนะครับ
ก็ต้องปล่อยแหละ
กูจะแดกโดนัทกูจะแดกที่อะไรเดี๋ยวกูแดกไม่ลงไปเลย
ผีชักโครกครับพี่
กูจะเอาโดนัทไปที่อะไรมาแดกกูไม่แดกเลยสัตว์คิดที่ครีมกู เดี๋ยวรสชาติหมดไอ้เหี้ย
เชิญพี่ลงสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ตั้งนานไม่ไปแม่งอีเธอร์ปุ๊บ
โอรายิโนะ อ้าวไม่ใช่เหรอ
ได้ครับพี่ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
โอเค พวกดูไว้เลดี้นี่ไหนวะ
เดินทางมากี่พันกิโล
ขี่อูฐเย็ดตูดเป็ดอาอาอา
เฮ้ย โอ้โหไอ้หน้าไอ้เหี้ยขี่อูฐเย็ดตูดเป็ดอาอาอา
รักพี่แบงค์นะครับ โดเนทมา 10 บาท
มึงสนาชื่อโดเดตจังวะ
สวัสดีคนที่เข้ามาไม่ฝากกดติดตามและกดไลค์
โอ้โหแล้วเป็นคนเวียดนามด้วย
กดไลค์กด
พูดไม่ชัดด้วย
แชร์กด ไลค์กดแชร์กะกะกะกดไลค์กะกะกดแชร์ให้พี่เข้าด้วยนะ
โอ้ยไอ้ส้นตี น มึงไม่พิมพ์ให้มันอ่านสบายๆไหลหน้าเฮียมันจะอ่านฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เอานะ ของมึงนี่มันโดนได้มันก็เป็นคนบอกกูดิ เอาโดนผมสองคนที่มีมวยเลยนะมีมวยเลยนะนี่คือมีมวยเลยนะโดนเมื่อกี้แตะปั๊บมีมวยเลยนะเมื่อกี้
ไม้อะไรอ่ะ
เวี่ยงเสียงโชคไงไม่เคยได้ยินเหรอ เฮียเอ้ย แม่รอยกใส่กูได้ยังไงเฮีย ไอ้เฮียนี่มันรอยกใส่ผมนี่ไงเฮียกูว่าแล้วท่าแม่งแปลกๆเฮียมันทำไมตีใส่กูอย่างนี้ทีวะ มันมีฝีมือตกอะล่าสุดตีผมตีมันไม่ตายสักตัวเฮียหลงอะมันอย่างเข้าข้อเลยเฮียเนี่ย
นิดเดียวเลยนิดเดียวเลยถ้าเมื่อกี้ปั๊มยาคงไม่ตาย
ที่ตอนนี้สู้แม่งไม่ได้ด้วย ดูจะมีไม้ damage นัวใส่แม่งบ้างเฮียที่นี่สู้แม่งไม่ได้เลย มาไอสัตว์ ที่นี่มันเป๊ะจริงถ้าแบบว่าไม่วัด damage แล้วต้องตีให้โดนหัว เฮ้ย
อย่าหมุนให้เห็นแบบนี้นะ
ผมตีมันไม่สู้มันไม่ได้เลยที่เนี่ยแบบว่าที่มันเพราะมันที่นู่นมันยังมีไม้ damage ตีมันต้องทีมันต้องเกาะมันต้องอะไรใช่ไหมล่ะมันต้องมีจังหวะแต่ถ้าที่นี่ต้องแบบว่าต้องตีหัวอย่างเดียวอะโอ้โหมันตีผมขี้เยี่ยวแตกหมดอะ ไปทีไม้สัตว์ เริ่มไม่ทนกับมึงนะไอ้สัตว์มาเหี้ยกดดันกู กูเตือนมึงแล้วป่ะสัตว์ เหี้ยโมโหนะ กูหลายทีนะไอ้เหี้ยจี้เส้นกับกูเหรอ ล้อเล่นกับเส้นประสาทเหรอสัตว์
กินท้ายดิ2-2นะ
ได้ ผมไม่เหี้ยกับโดนแบนแล้วกู เฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยมันโดนแบบนี้ประจำเลยสัตว์แม่
ในปั๊มเรา
เนี่ยไม่ชอบทำกับผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย เว้ย
คิดว่าดักอะดิ
แม่สัตว์ ไม่ได้ทำเป็นรู้เยอะนะไอสัตว์เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
ปี๊ดเลยว่ะ แม่งจี๊ดเลยว่ะ ไปไม้ดิ
มึงเราเล่นกับผู้หญิงอะมีผู้หญิงสองคนมั้งที่แบบ
ไหน คนไหนโคตรสัตว์เดี๋ยว
เอาง่ายคือดูไว้สี่คนโดนอะหนึ่งอะ
ใช่เหรอผู้หญิงที่ไหนวะผู้หญิงดูไว้เลดี้เหรอดูไว้เลดี้เหรอ
เขาหนึ่งคนดูไว้โดนสี่ ใช่อยู่ในเนี่ยอยู่ในแก๊งเนี่ย
แป๊บนึงนะครับ
ดูไว้ในแก๊งไหนวะ
เดี๋ยวก็ถามไปใกล้ก่อนชื่ออะไร ไอ้มอสไอ้ซู
ครับพี่
ดูไว้ที่ <coughs> ที่เก็บมึงสี่คนอะชื่ออะไรนะ อะไรอะ
อ่าดูไว้ที่เก็บอะไรนะพี่
หึเก็บใครนะพี่
เก็บพวกดูไว้อะไม่ใช่พวกมึงหรอกพวกดูไว้อะ ที่โหดๆอะชื่ออะไรอะ รู้จักไหม
คนไหนวะพี่ไม่รู้จัก
ไม่รู้เลย
เออไม่รู้เหมือนกันพี่
พี่เฉินผมขอพี่สักทีได้ไหมพี่
ไม่เล่นร้านเล่นร้าน
เอาแล้วไงช้าไงมีคนช้า
อะ
อย่าให้เสียอาจารย์นะ
ไอ้เหี้ย ตัวค้างตายเหี้ยตัวค้างไอ้สัตว์ อ่าฮ่า ว้าว
ก้อนคน
อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่เอ้ย
นะสวยนะ
ไอ้เหี้ย แม่งสัตว์ ไอ้กูอีกแล้ว แฟนมาโก้ก็อย่างตึงแฟนมาโก้แฟนโก้ก็เล่นดีครับแฟนโก้โหดด้วยผมเคยเจอใน training อยู่เล่นดี
เฉินนี่คนนี้เพื่อน
ไหน ไหน
แต่อีกคนนึงไม่อยู่นะ เนี่ยคนเนี้ยที่เขาถือไม้เนี่ย
คุณชื่ออะไรอะครับ
ชื่ออาณาครับ
ชื่ออะไรนะ
อาณา
อาณา
ใช่ครับ
อันนา
อาณาครับออ่างสระอานอหนูสระอา
อา อาณาความหมายคืออะไรอาณา
ใช่ครับ ไม่รู้ครับแต่หนูไป
มาเป็นที่แฟนมีไหมเนี่ยมาเป็นที่แฟนมีไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปครับหนูติดเรียน
อ้าวไม่มาเราติดเรียนอะไรอ่ะ
หนูเรียนอยู่ครับหนูเพิ่งเปิดเทอมได้2 อาทิตย์เองครับ
ก็มันจัดตอนกลางคืนมันจัดช่วงค่ำ
หนูต้องไปก่อนวันสองวันเลยนะครับ
อ๋อเราอยู่ไกลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจละ เบียง
เอาแบบ
โอ้โหแม่งเนี่ย ตัว ตัวหัวขาด
ลุง
ของนี้มันโดนมาได้เพื่อน
เสียจัดเลยวะ
แม่หมุนมัวตัวหมุนมัวตัวหัวกู
ทำพี่เฉินเหรอทำพี่เฉินเหรอ ฮะ
หนูไม่ได้ตั้งใจครับ
หลุดเลย หมุนมัวตัว
กล้าพูดว่าไม่ตั้งใจอีกเหรอ
หมุนมัวตัว เอาใหม่ดิไม่ใช่ละ
โอเคครับ
ของนี้มันโดนได้มวยอะ มวยตับจากอะได้ยินเสียงมันก็เตะอีกแล้ว
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เพื่อนผมเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ยังไม่น่าดึงออกเลยสัตว์ ผมไปตายไหนวะเฮีย เอล อะไรเฮียพตีเอล โอ้ยจับจากอ่ะนี่เสียเพราะเตะแล้ว
ดิมานี่ดิ ไอ้บอสมานี่ดิแป๊บนึงครับนะเดมอสมานี่ดิ
ว่าแล้วครับผมบอกว่าละ
มานี่ดิมึงหันหลังดิ
เอาเดี๋ยวกูไม่ยกหรอกกูยกไม่ชัวร์กูมั่วอยู่แล้วกูมั่วอยู่แล้ว มาให้กูเราท้าไม่เคยได้มา แล้วหมุนแต่เขาเฮียกูตายกันแม่ ตัวยกเลยโอ้เฮียไม่น่าเลยสัตว์เอ้ยกูน่ากดท่าแก้ไปต่อ รู้แล้วเขาชอบยก เขาเล่นโชว์ท่าไงเราก็ต้องแก้อย่างเดียวก็ต้องตีไอ้เฮียท่าเฮียนั่นอย่างเดียวเพราะเขาชอบยก เขาเล่นท่าสวยอ่ะเข้าใจปะไม้ประกวดอ่ะไม่ได้กูเคยทำอ่ะแต่เขาเป๊ะไง เขายกอะไรเข้าหัวกูทุกทีกูต้องแก้อย่างเดียวอ่ะ
เพื่อนเลิกต่อให้เขาหน่อยเพื่อนเอาจริงเอาจริงหน่อย
ได้เกวยมึงขอนะ แก๊กตรงไหนกูเตะตรงนั้นนะกูบอกก่อนนะแก๊กตรงไหนกูเตะตรงนั้นนะกูเตือนก่อน
โดนแล้วรอบนี้โดนแล้ว เฮ้ย
ก็มึงขอเพื่อน
แล้วเอาจริงเอาจริงก็เป็นแบบนี้ไง
ก็นายขอแดง
นะครับนะ
ไม่ฟุกไม่ฟุก
ครับนะ
เป็นไงอาณา เมาเลยเริ่มเมาเลย
ไม่เมาครับไม่เมา
ถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้เมาเลย เหี้ยละ นี่กว่าจะตายได้ถ้ากูทำเงี้ย
เจอนี่ยังไอเนี่ยไอ
มาเกก
ที่ตีอยู่เนี่ย ได้คุยกันยัง มิสเตอร์ฉี
โอ้ยอย่างเงี้ยกูตายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูตายละ
ฉีตีเสร็จแล้วเชิญทางนี้หน่อยนะฉี
เอาแก่เหมือนกันนี่หว่า
โอ้โหเชี่ยมันน่าถึงอย่างนี้เลยเชี่ยมันตายแล้วสัตว์
เดี๋ยวเขาตีเสร็จเดี๋ยวเรียกให้ก็ได้ครับนะ
โอ้ยเฮียโดนเฮียดิ ดอกวะนะ โอ้โหไปแข่งกับคุยเลยอะ นี่ก็ตีต่อชาร์ปแล้ว
โอ้ย เฉินเอ้ยเฉินบอกแล้วแก่แล้วอยู่นิ่งๆเออ
เฮีย <laughs>
สรุปอยู่นะ
<laughs> โอ้ยเฮียใครตีไว้ซะเมื่อกี้ภาพตัดเลย
เฉิน
ครับนะ
นี่ อันนี้หลาน
สวัสดีค่ะ
อันไหนครับสวัสดีครับ
หนูชื่อไอโกค่ะ
อันนี้ไอโกะ
ไอโกอ๋อไอโกนะครับสวัสดีครับไอโก
คืออัน นี้เรียกว่าอันนี้น้องชายลุงเองชื่อไอสัตว์
ไม่ใช่
อะ
ไอเฉินไอเฉิน
เอาไหม ไอเฉินชื่อเฉินชื่อเฉิน
ไอเฉิน
หนูต้องเรียกน้าเฉินเหรอคะ
ใช่ครับเรียกพี่เฉินก็ได้เรียกนายเฉินมาดูแก่เรียกพี่เฉินดีกว่า
สวัสดีค่ะ โอเคครับพี่เฉิน
นะครับนะครับ อันนี้คือชื่อไอโกะและคนนู้นชื่ออะไรครับคนนู้นดูไว้เลยดีคนนู้นชื่ออะไร
พี่จริงค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พี่จริง
พี่จริงอ๋อพี่จริงแล้วโอ้โห
ฮะ
อันนี้คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
<laughs>
ชื่อไอ้โกชื่อคล้ายเพื่อนพี่เลยนะ
ชื่อเมอร์ครับ
ชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชื่อเมอร์ครับ
อะไรคะ
ชื่อมื
เมอร์
ชื่อคล้ายเพื่อนพี่เลย
อ ชื่ออะไรเอ
หนูเหรอ่
ย
ไอ้แก่
นี่ถ้าไม่มีผู้หญิงนะหลง
มีพี่จันเจ้ามีพี่วาเลนพี่นูนู
อ๋ออันนี้ไหนอันนี้
แล้วก็คริสตัน มีพี่มือ
ตั้น อ๋อ
ใช่ไม่ใช่เหรอ
เฉินพี่เฉิน
ไอเฉิน
เอาใช่ปะเนี่ยสรุปจำเพื่อนได้ปะเนี่ย
พี่เฉินพี่เฉินมานี่
ไอเฉินมีเรื่องด่วนเฉิน
ว่าไงน้อง ครับนะ ครับนะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นที่ออควีนเก่ายืนใช่ป่ะ
ไม่ใช่พี่เรนเซีย
อ่าฮะ
เรนเซีย
มึงจะเห็นไอ้สตีฟยืนอยู่กับคนชื่อเลมเลม
หน้าแลนหน้าแลน
นี่อันนี้ได้ละ